อยากรู้ก็ปฏิบัติให้เป็นพระอรหันต์ นะถึงจะได้คำตอบที่แท้จริง ต่อให้ครูบาตอบว่าพระอรหันต์ยังมีความโกรธอยู่จะเชื่อไหมล่ะ แล้วถ้าครูบาตอบว่าพระอรหันต์ไม่มีความโกรธแล้วจะเชื่อไหมล่ะ จริงไหม เพราะฉะนั้นคำถามนี้ไม่มีคำตอบ ไม่มีคำตอบที่แท้จริง เพราะต่อให้ตอบทั้งสองอย่าง นะ ต่อให้ตอบว่าพระอรหันต์ยังมีความโกรธอยู่ก็เชื่อบางกลุ่มไม่เชื่อบางกลุ่ม นะต่อให้ครูบาตอบว่าพระอรหันต์นั้นไม่มีความโกรธอยู่เลย ก็เชื่อบางกลุ่มไม่เชื่อบางกลุ่ม จะไม่มีทางได้คำตอบที่แท้จริง จากผู้อื่นเลยไม่มีทาง นะ อยากรู้ว่าพระอรหันต์ยังมีความโกรธอยู่ไหม ก็ปฏิบัติจนเข้าถึงความเป็นพระอรหันต์ คำตอบนั้นจะปรากฏในใจเรา เราจะเป็นผู้รู้แจ้งในคำตอบนั้น และหายสงสัยในสิ่งที่ตนสงสัย <coughs> ทำไมครูบาถึงพูดแบบนี้ ความหมายของครูบาคือบอกว่า เราจะไม่มีทางได้คำตอบที่แท้จริง จากปากผู้อื่น ไม่มี ไม่งั้นมันก็ทะเลาะกันมานานแล้วเรื่องนี้ มันไม่ใช่เพิ่งมี ทะเลาะกันมาตั้งแต่ยุคสมัย นู่นน่าจะหลังพุทธกาลนู่นมา ทะเลาะกันเรื่องนี้ เรื่องว่าพระอรหันต์นี่มีความโกรธหรือไม่มีความโกรธ นะขนาดพระอรหันต์ฟันหรือไม่ฟันนี่ก็ทะเลาะกันอยู่นั่น ทะเลาะมาตั้งแต่สมัยดึกดำดีแล้ว นะตั้งแต่สมัยนู่น สมัยพุทธกาล แล้วมันก็จะทะเลาะกันอย่างนี้เรื่อยไป นะทะเลาะกันอย่างนี้เรื่อยไป เพราะมันไม่มีทางได้คำตอบ จากปากคนอื่นบอก อย่างเช่นว่าถามครูบาอย่างนี้ครูบา ก็ขอถามกลับไปว่า ถ้าครูบาตอบว่าพระอรหันต์ยังมีความโกรธอยู่ จะเชื่อไหม เห็นไหม จังหวะ เนี่ยถ้าคนที่ เชื่อว่าพระอรหันต์ยังมีความโกรธอยู่ก็เชื่อ ไอ้คนที่เชื่อว่าพระอรหันต์นั้นไม่มีความโกรธอยู่เลยก็ไม่เชื่อ ไอ้คนที่ยังไม่รู้จักก็ จังหวะไม่แน่ใจ มันไม่เกิน3คำตอบนี่หรอกในใจแต่ละคน นะ แล้วถ้าพระอรหันต์นั้นไม่มีความโกรธแล้วจะเชื่อไหม ก็เข้าอีหลอบเดิมอีก จริงไหม ครูบาพูดถูกไหม เนี่ย เหมือนพี่ชายครูบาถามครูบานั่นแหละ ว่า จริงไหมครูบา ที่พระพุทธเจ้าเกิดมาแล้วเดินได้7 ก้าว คำถามนี้เชื่อว่าทุกคนนี่สงสัยกันมานานเหมือนกัน ครูบาก็ได้ตอบพี่ไปว่า ถ้าครูบาตอบว่าจริงโยมพี่จะเชื่อไหม และถ้าครูบาตอบว่าไม่จริงโยมพี่จะเชื่อไหม ได้แต่ เชื่อ แต่ยังไง ก็ไม่สนิทใจ เชื่อแต่ไม่สนิทใจไปเจอพระรูปอื่นก็จะถามคำนี้อีก นะเพราะไม่ได้คำตอบที่แท้จริง ก็จะไปถามองค์นั้นอีกองค์ไหนโดดเด่นขึ้นมาองค์ไหนดังขึ้นมาก็จะไปถามอีก เรื่องเดิมนี่แหละ ซึ่งมันถามกันมานานมากแล้วเรื่องพวกนี้ <coughs> แล้วก็ถกเถียงกันในเรื่องพวกนี้ ต่อให้ตอบว่า พระอรหันต์ยังมีความโกรธอยู่ ก็ฟังไม่ได้เหมือนเดิม เห็นไหม ไม่มีทางได้คำตอบหรอก นะจากปากคนอื่นไม่มีทางจนกว่าเราจะเข้าถึง นะความเป็นพระอริยเจ้าชั้นสูงหรือเรียกว่าพระอรหันต์เท่านั้น เราถึงจะมีคำตอบอย่างกระจ่างแจ้ง และเราจะตอบตนเองเท่านั้น เราจะไม่ตอบคนอื่น เพราะคนอื่นก็จะเป็นเหมือนเราเหมือนเมื่อก่อน นะ ไม่มีทาง ที่จะเข้าใจได้หรอก ก็ไปไล่เที่ยวถามคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยอยู่เรื่องเดิมนี่แหละ เนี่ยไม่ได้ถามเรื่องอื่นเลยถามเรื่องเดิมๆเพราะมันเป็นคำตอบที่ได้จากภายนอกไม่ได้ประจักษ์ในใจถ้ามันชัดเจนที่สุดเลยมันจะรู้ชัดเลยว่า เหมือนก้อนถ่านไฟที่มันร้อนนะ เราเคยสัมผัสก้อนถ่านไฟเราเคยจับแล้วเราได้รับโทษของมันเรียบร้อยแล้วคือความร้อน <coughs> เราจะไม่ถกเถียงกันเรื่องว่ามันร้อนหรือไม่ร้อนเพราะเรารู้ชัดอยู่ในใจ แล้วเราจะเห็นเลยว่าไอ้คนที่ไม่เคยจับ เขาก็ไม่รู้ว่ามันร้อน นะ หรือไม่ร้อน มีแต่คนที่เคยจับเท่านั้นถึงจะรู้ ว่าถ่านนั้นมันร้อน นะเขาก็จะมีแต่บอกว่าลองจับดูสิ ลองจับดู เหมือนที่ครูบาบอกตอนนี้ ปฏิบัติดูสิ ปฏิบัติดู นะจะได้คำตอบ